คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมบางคนถึงยังหนุ่มสาวแต่กระดูกกลับอ่อนแอ แตกหักง่าย หรือแม้แต่รู้สึกปวดเมื่อยไปทั้งตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ ในขณะที่บางคนอายุมากแล้วแต่ยังแข็งแรง กระดูกแน่น เดินเหินคล่องแคล่วเหมือนวัยรุ่น ความลับอยู่ที่ธาตุที่ร่างกายเราไม่สามารถขาดได้ นั่นคือแคลเซียม แต่ขอเตือนให้รู้ว่ามากกว่า 70% ของคนไทยไม่ได้รับแคลเซียมเพียงพอในแต่ละวัน และนี่กำลังทำลายกระดูกของพวกเขาอย่างเงียบๆ นำไปสู่ความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน กระดูกแตกหัก และอาการปวดเรื้อรัง คุณอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่า วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่าแคลเซียมคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และจะปกป้องกระดูกของคุณตั้งแต่วันนี้ได้อย่างไร พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณแล้วหรือยังมาเริ่มกันเลย
แคลเซียมไม่ใช่แค่แร่ธาตุธรรมดา แต่เป็นวีรบุรุษเงียบที่ช่วยให้ร่างกายของเรายืนหยัดได้ นี่คือธาตุที่คิดเป็น 1.5-2% ของน้ำหนักตัว และคุณรู้หรือไม่ว่า 99% ของแคลเซียมในร่างกายอยู่ในกระดูกและฟัน ส่วนอีกเพียง 1%ที่เล็กน้อยจะไหลเวียนอยู่ในเลือดและเนื้อเยื่ออ่อน แต่อย่ามองข้าม 1%นี้ เพราะมันมีบทบาทสำคัญในการควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ การส่งสัญญาณประสาท และแม้แต่ป้องกันอาการชัก แคลเซียมผสานกับฟอสฟอรัสเพื่อสร้างไฮดรอกซีอะพาไทต์ซึ่งเป็นสารประกอบที่แข็งแกร่งทำให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรงเหมือนโครงเหล็ก ลองนึกภาพกระดูกเป็นบ้าน ถ้าขาดแคลเซียม บ้านนั้นจะค่อยๆ พังทลาย กลายเป็นสิ่งที่เปราะบางต่อทุกแรงกระแทก
แคลเซียมไม่เพียงช่วยให้กระดูกแข็งแรง แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันโรคกระดูกพรุน ซึ่งเป็นโรคที่เงียบแต่ร้ายกาจ โรคกระดูกพรุนเกิดขึ้นเมื่อความหนาแน่นของกระดูกลดลง กระดูกกลายเป็นรูพรุน เปราะ และแตกหักง่ายเพียงแค่ล้มเบาๆ หรือแม้แต่ไอแรงๆ จากสถิติพบว่า 1 ใน 3 ของผู้หญิงและ 1 ใน 5 ของผู้ชายที่อายุเกิน 50 ปีเผชิญกับความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน ถ้าร่างกายขาดแคลเซียมเป็นเวลานาน มันจะดึงแคลเซียมจากกระดูกเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต ทำให้กระดูกอ่อนแอลงเรื่อยๆ คุณอยากถึงวัยกลางคนแล้วยังเดินได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปวดเมื่อยหรือกระดูกหักหรือไม่ แคลเซียมคือคำตอบ นอกจากนี้แคลเซียมยังช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ช่วยให้กล้ามเนื้อหดตัวได้อย่างคล่องตัว และรักษาเล็บและผมให้แข็งแรง การขาดแคลเซียมไม่เพียงส่งผลต่อกระดูก แต่ยังทำให้คุณเหนื่อยล้า หงุดหงิดง่าย และลดคุณภาพชีวิต
ลองนึกภาพกระดูกของคุณเป็นธนาคารแคลเซียม เมื่อคุณยังเด็กร่างกายจะฝากแคลเซียมเข้าไปในธนาคารนี้ผ่านการกินอาหารและการเคลื่อนไหว ช่วยให้กระดูกแข็งแรงสูงสุดในช่วงอายุ 25-30 ปี แต่หลังจากอายุ 30 ปี กระบวนการทำลายกระดูกจะเริ่มแซงหน้าการสร้างกระดูก และถ้าคุณไม่เติมแคลเซียมให้เพียงพอ บัญชีกระดูกจะค่อยๆ หมดลง ผลลัพธ์คือกระดูกบางลง เปราะมากขึ้น และความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนก็สูงขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนและผู้สูงอายุจะได้รับผลกระทบมากที่สุด เพราะการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนทำให้ความสามารถในการดูดซึมแคลเซียมลดลง คุณรู้หรือไม่ว่าการหักของกระดูกสะโพกจากโรคกระดูกพรุนเพียงครั้งเดียวอาจทำให้ผู้สูงอายุสูญเสียความสามารถในการเดินได้ตลอดไป อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้น การเข้าใจบทบาทของแคลเซียมจะช่วยให้คุณลงมือทำตั้งแต่วันนี้เพื่อปกป้องสุขภาพในระยะยาว
คุณกำลังเติมแคลเซียมให้เพียงพอในแต่ละวันหรือไม่ ลองนึกย้อนดูว่า วันนี้คุณกินอะไรที่มีแคลเซียมบ้าง นมปลา ผักใบเขียว หรือแค่มื้ออาหารที่ผ่านไปแบบลวกๆ มาแชร์นิสัยการกินของคุณในคอมเมนต์ แล้วฉันจะแนะนำวิธีเพิ่มแคลเซียมอย่างง่ายๆ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าแคลเซียมสำคัญแค่ไหน แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายต้องการแคลเซียมมากแค่ไหน และจะเติมจากที่ไหน ต่อไปเราจะเจาะลึกถึงความต้องการแคลเซียมในแต่ละช่วงวัย วิธีเติมแคลเซียมอย่างมีประสิทธิภาพ และข้อผิดพลาดที่หลายคนทำ อย่าพลาด เพราะนี่คือข้อมูลที่สามารถเปลี่ยนสุขภาพของคุณและครอบครัวได้
คุณเข้าใจแล้วว่าแคลเซียมสำคัญต่อการรักษากระดูกให้แข็งแรงและป้องกันโรคกระดูกพรุน แต่คำถามคือร่างกายของคุณต้องการแคลเซียมเท่าไหร่ในแต่ละวัน และจะเติมแคลเซียมอย่างถูกต้อง ไม่ขาดหรือเกินได้อย่างไร อย่าคิดว่ากินแคลเซียมเยอะๆ แล้วจะดี เพราะถ้าทำผิด คุณอาจเจอปัญหาได้ ในส่วนนี้เราจะสำรวจความต้องการแคลเซียมในแต่ละช่วงชีวิต อาหารที่หาได้ง่ายและอุดมด้วยแคลเซียม และเคล็ดลับที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีที่สุด มาสานต่อการเดินทางเพื่อปกป้องสุขภาพกระดูกของคุณกัน
ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการแคลเซียมในปริมาณเท่ากัน ขึ้นอยู่กับอายุเพศ และช่วงชีวิต ความต้องการแคลเซียมของแต่ละคนจะแตกต่างกัน ลองนึกภาพร่างกายเป็นเครื่องจักร เมื่อยังเด็ก มันต้องการแคลเซียมเพื่อสร้างโครงกระดูก เมื่ออายุมากขึ้น มันต้องการแคลเซียมเพื่อบำรุงและซ่อมแซม จากคำแนะนำของสถาบันโภชนาการแห่งชาติเวียดนาม นี่คือตัวเลขที่คุณต้องจำ
เด็กอายุ 6-18 ปี ต้องการแคลเซียมประมาณ 500-1,000 มิลลิกรัม ต่อวัน นี่คือช่วงทองของการสร้างกระดูกให้แข็งแรง เพราะกระดูกจะพัฒนาเร็วที่สุดก่อนอายุ 20 ปี การขาดแคลเซียมในวัยนี้อาจทำให้เด็กเติบโตช้า เป็นโรคกระดูกอ่อน หรือส่งผลต่อความสูงผู้ใหญ่ที่มีอายุ 19-50 ปี ต้องการประมาณ 800-1,000 มิลลิกรัม ต่อวัน นี่คือช่วงที่คุณรักษาความแข็งแรงของกระดูกและเตรียมพร้อมสำหรับวัยกลางคน หญิงตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร ต้องการถึง 1,200 ถึง 1,300 มิลลิกรัม ต่อวัน แคลเซียมไม่เพียงจำเป็นสำหรับแม่ แต่ยังสำหรับการพัฒนากระดูกของทารกในครรภ์หรือทารกที่กินนมแม่ การขาดแคลเซียมในช่วงนี้อาจทำให้แม่ปวดข้อ ฟันอ่อนแอ หรือสูญเสียแคลเซียมจากกระดูก ผู้สูงอายุ รวมถึงผู้หญิงที่อายุเกิน 50 ปี และผู้ชายที่อายุเกิน 70 ปี ต้องการอย่างน้อย 1,200 มิลลิกรัม ต่อวัน ในวัยนี้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง ขณะที่กระบวนการทำลายกระดูกเกิดขึ้นอย่างรุนแรง การเติมแคลเซียมให้เพียงพอคือวิธีลดความเสี่ยงของกระดูกหักและรักษาความคล่องตัวของร่างกาย
คุณกำลังสงสัยว่า ฉันรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองเติมแคลเซียมเพียงพอแล้ว อย่ากังวล เราจะไปถึงวิธีเติมแคลเซียมกันเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนอื่นจำไว้ว่าการเติมในปริมาณที่เหมาะสมคือกุญแจสู่กระดูกที่แข็งแรงโดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย การเติมแคลเซียมไม่ใช่แค่การดื่มนมหรือกลืนยาเม็ด เพื่อให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีที่สุด คุณต้องผสมผสานการกินอาหาร การเคลื่อนไหว และแสงแดด นี่คือคำแนะนำทีละขั้นตอน
ขั้นตอนที่ 1 เลือกอาหารที่อุดมด้วยแคลเซียม อาหารคือแหล่งแคลเซียมจากธรรมชาติที่ดูดซึมง่ายและปลอดภัยที่สุด ตัวเลือกที่หาง่ายและเหมาะกับงบประมาณของคนไทยรวมถึงนมและผลิตภัณฑ์จากนม เช่นนมสดโยเกิร์ต ชีสนม 200 มิลลิลิตร ให้แคลเซียมประมาณ 300 มิลลิกรัม ถ้าคุณไม่ชอบนมวัว ลองนมถั่วเหลืองหรือนมเมล็ดพืชที่เติมแคลเซียม ปลาตัวเล็กที่กินได้ทั้งกระดูก เช่น ปลากระตัก ปลาซาดีน ปลาทู ปลากระตักทอดกรอบ 100 กรัมให้แคลเซียมถึง 500 มิลลิกรัม นี่คืออาหารที่คุ้นเคย ปรุงง่ายและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง
ผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า ผักโขม ผักปวยเล้ง คะน้าลวก 100 กรัมมีแคลเซียมประมาณ 100-150 มิลลิกรัม เพิ่มผักในมื้ออาหารประจำวัน เพื่อเพิ่มแคลเซียมจากธรรมชาติ เต้าหู้และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เต้าหู้ 100 กรัมให้แคลเซียมประมาณ 200 มิลลิกรัม นี่คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนกินมังสวิรัติหรือต้องการประหยัดเมล็ดพืชและผลไม้แห้ง เช่นงาอัลมอนด์โรยงาลงบนข้าวหรือสลัด คุณจะเพิ่มแคลเซียมได้ 50-100 มิลลิกรัม โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ลองทำรายการอาหารที่คุณกินในอีก 3 วันข้างหน้า และคำนวณว่าได้แคลเซียมเท่าไหร่ ถ้าต่ำกว่าที่แนะนำ ถึงเวลาปรับเมนูแล้ว
ณตอนที่ 2 ผสานกับวิตามินดี แคลเซียมไม่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง มันต้องการวิตามินดีเพื่อดูดซึมเข้าสู่กระดูก คุณสามารถเติมวิตามินดีได้จากแสงแดด รับแสงแดด 15-20 นาทีต่อวัน ดีที่สุดในช่วง 7-9 โมงเช้า ช่วยให้ร่างกายผลิตวิตามินดีเอง ปล่อยให้แสงแดดสัมผัสมือเท้าหรือหลัง แต่อย่าลืมปกป้องผิวถ้าต้องตากแดดนานกว่านั้น อาหารที่อุดมด้วยวิตามินดี ปลาแซลมอน ปลาทู ไข่แดง หรือเห็ดเป็นตัวเลือกที่ดี ไข่ไก่ 1 ฟองให้วิตามินดีประมาณ 40 IU เพียงพอที่จะช่วยดูดซึมแคลเซียม อาหารเสริม นมหรือน้ำส้มที่เติมวิตามินดี ก็เป็นวิธีที่สะดวกในการเพิ่มวิตามินดี ลองเดินเล่นนอกบ้าน 15 นาทีทุกเช้าตลอดสัปดาห์นี้ และเพิ่มไข่ลงในมื้อเช้า คุณจะรู้สึกว่าร่างกายมีพลังมากขึ้น
ขั้นตอนที่ 3 หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม นิสัยบางอย่างอาจทำให้แคลเซียมสูญเปล่า แม้ว่าคุณจะเติมเพียงพอ โปรดระวังจำกัดกาแฟ ชาเข้ม และแอลกอฮอล์ สารเหล่านี้ทำให้ร่างกายขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะ ถ้าคุณดื่มกาแฟให้ดื่มห่างจากมื้ออาหารที่มีแคลเซียมอย่างน้อย 2 ชั่วโมง อย่ากินเค็มเกินไป เกลือทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียม ลดปริมาณเกลือในอาหาร และจำกัดอาหารแปรรูป หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ไม่เพียงทำให้กระดูกอ่อนแอ แต่ยังขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมและวิตามินดี ตรวจสอบเมนูของคุณ มีอาหารรสเค็มเกินไป หรือคุณดื่มกาแฟทันทีหลังมื้ออาหารหรือไม่ ถ้ามี ปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้
ขั้นตอนที่ 4 เคลื่อนไหวเพื่อกระดูกที่แข็งแรง กระดูกต้องการการกระตุ้นเพื่อดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น การออกกำลังกายแบบรับน้ำหนัก เช่น เดินเร็ววิ่งเหยาะวิ่งเหยาะ กระโดดเชือก หรือยกน้ำหนักเบา ช่วยกระตุ้นเซลล์กระดูกให้พัฒนา แค่เคลื่อนไหว 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ คุณก็ช่วยให้กระดูกดูดแคลเซียมได้ดีขึ้น ลองเดินเร็ว 30 นาทีต่อวัน หรือเข้าร่วมคลาสโยคะ คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างใน 1 เดือน
คุณมักเติมแคลเซียมจากแหล่งใดนมปลา หรือผักใบเขียว หรือคุณมีเมนูอาหารที่มีแคลเซียมที่อยากแชร์มาเขียนในคอมเมนต์ เพราะเมนูของคุณอาจสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น และอย่าลืมเล่าว่าคุณมีนิสัยตากแดด หรือออกกำลังกายอะไรที่ช่วยให้กระดูกแข็งแรง หลายคนคิดว่าแค่ดื่มนมเยอะๆ หรือกินยาแคลเซียมก็เพียงพอ แต่นั่นอาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ นี่คือ 3 ข้อผิดพลาดที่พบบ่อย
เติมแคลเซียมมากเกินไป การกินแคลเซียมเกิน 2,500 มิลลิกรัม ต่อวันอาจทำให้เกิดนิ่วในไต ท้องผูก หรือแคลเซียมสะสมในหลอดเลือด ปฏิบัติตามปริมาณที่แนะนำและปรึกษาแพทย์หากใช้ผลิตภัณฑ์เสริม ละเลยวิตามินดี และการเคลื่อนไหว แคลเซียมจะสูญเปล่า หากขาดวิตามินดี หรือคุณเคลื่อนไหวน้อย รวมทั้ง 3 ปัจจัยนี้เข้าด้วยกัน อาหารแสงแดดและการออกกำลังกาย เติมแคลเซียมเมื่ออายุมากแล้วเท่านั้น หลายคนรอจนถึงวัยกลางคนถึงจะสนใจแคลเซียม แต่ตอนนั้นกระดูกเริ่มอ่อนแอแล้ว เริ่มตั้งแต่อายุ 20 เพื่อสร้างธนาคารกระดูกที่แข็งแกร่ง
ตอนนี้คุณรู้วิธีเติมแคลเซียมอย่างถูกต้องแล้ว แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณละเลยการปกป้องกระดูกตั้งแต่เนิ่นๆ ต่อไปเราจะสำรวจปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุน ตั้งแต่นิสัยการกินวิถีชีวิต ไปจนถึงพันธุกรรม และวิธีป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่อายุ 30 คุณจะประหลาดใจเมื่อรู้ว่าสิ่งเล็กน้อยเล็กน้อยในชีวิตประจำวันสามารถเปลี่ยนสุขภาพกระดูกของคุณได้มากแค่ไหน ติดตามต่อไปเพื่อไม่ให้พลาด
คุณรู้วิธีเติมแคลเซียมในปริมาณที่เหมาะสมและถูกต้องเพื่อรักษากระดูกให้แข็งแรงแล้ว แต่ถ้าคุณคิดว่าแค่กินอาหารที่มีแคลเซียมเพียงพอก็ปลอดภัย คุณต้องระวัง ปัจจัยเสี่ยงที่ซ่อนอยู่กำลังคุกคามกระดูกของคุณ ตั้งแต่นิสัยประจำวัน วิถีชีวิต ไปจนถึงสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะเปิดเผยสาเหตุที่ทำให้โรคกระดูกพรุนแอบมา วิธีป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่อายุ 30 และความท้าทายเล็กๆ เพื่อให้คุณเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ คุณกล้าพอที่จะปกป้องสุขภาพกระดูกของตัวเองหรือไม่ มาสำรวจและจบการเดินทางนี้ด้วยการให้คำมั่นว่าจะเปลี่ยนแปลงกัน
โรคกระดูกพรุนไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันเป็นผลจากการสะสมของหลายปัจจัยเมื่อเวลาผ่านไป การเข้าใจความเสี่ยงเหล่านี้จะช่วยให้คุณลงมือทำเพื่อปกป้องกระดูกได้ทันเวลา นี่คือศัตรูหลักของกระดูก
ประการแรก อายุและเพศ ยิ่งอายุมาก ความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนยิ่งสูง หลังอายุ 30 ปี กระบวนการทำลายกระดูกเริ่มแซงหน้าการสร้างกระดูก โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ทำไม เพราะการลดลงของเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้กระดูกดูดซึมแคลเซียม ทำให้ผู้หญิงที่อายุเกิน 50 ปีมีความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนสูงเป็น 2 เท่าของผู้ชายในวัยเดียวกัน จากสถิติพบว่า 30% ของผู้หญิงและ 20% ของผู้ชายที่อายุเกิน 50 ปีในประเทศไทยเผชิญกับโรคกระดูกพรุน ผู้ชายที่อายุเกิน 70 ปีก็ต้องระวัง เพราะพวกเขาจะเริ่มสูญเสียกระดูกเร็วขึ้น
ประการที่ 2 การกินอาหารที่ไม่สมดุล การควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดเพื่อลดน้ำหนัก การละเลยอาหารที่มีแคลเซียม หรือการกินเค็มเกินไป ล้วนทำให้ร่างกายสูญเสียแคลเซียม โดยเฉพาะผู้หญิงมักหลีกเลี่ยงนมและอาหารที่มีสารอาหารสูงเพราะกลัวน้ำหนักขึ้น แต่นี่ทำให้กระดูกหิวแคลเซียม คุณเคยคิดหรือไม่ว่าการกินเพื่อหุ่นสวยอาจกำลังทำลายกระดูกของคุณอย่างเงียบๆ
ประการที่ 3 การเคลื่อนไหวน้อยหรือเคลื่อนไหวผิดวิธี กระดูกต้องการการกระตุ้นเพื่อพัฒนาแต่หลายคน โดยเฉพาะผู้หญิงออกกำลังกายน้อยเพราะยุ่งกับงานหรือการดูแลครอบครัว งานบ้าน เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ไม่นับเป็นการออกกำลังกาย เพราะมันไม่มีแรงกระแทกเพียงพอที่จะกระตุ้นกระดูก การนั่งนานเกินไปหรือเคลื่อนไหวน้อยก็ทำให้กระดูกอ่อนแอ ลองนึกภาพ ถ้าคุณไม่ใช้รถยนต์ มันจะขึ้นสนิม กระดูกของคุณก็เช่นกัน
ประการที่ 4 การขาดแสงแดดและวิตามินดี หลายคน โดยเฉพาะผู้หญิง หลีกเลี่ยงแสงแดดเพื่อรักษาผิวขาว แต่นี่ทำให้ร่างกายขาดวิตามินดี ซึ่งเป็นตัวนำทางที่ช่วยให้แคลเซียมเข้าสู่กระดูก ถ้าไม่มีวิตามินดี แคลเซียมที่กินเข้าไปก็ไร้ประโยชน์ในประเทศไทย แสงแดดเขตร้อนคือข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคุณปกปิดตัวเองหรืออยู่ในร่มตลอดเวลา คุณกำลังพลาดโอกาสทองเพื่อกระดูกที่แข็งแรง
ประการที่ 5 นิสัยที่ไม่ดี แอลกอฮอล์ บุหรี่ กาแฟ แอลกอฮอล์ และบุหรี่ไม่เพียงทำลายตับและปอด แต่ยังทำให้กระดูกสูญเสียแคลเซียมเร็วขึ้น กาแฟและชาเข้ม ถ้าดื่มมากเกินไป ก็เพิ่มการขับแคลเซียมผ่านปัสสาวะ ถ้าคุณติดกาแฟหรือดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ ถึงเวลาทบทวนนิสัยนี้เพื่อช่วยกระดูกของคุณแล้ว
ประการที่ 6 โรคและยา โรคบางอย่าง เช่น ข้ออักเสบ ต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน หรือไตวาย หรือการใช้ยาในระยะยาว เช่น คอร์ติโคสเตียรอยด์ รักษาการอักเสบ อาจลดการดูดซึมแคลเซียม ถ้าคุณกำลังรักษาโรคเรื้อรัง ถามแพทย์เกี่ยวกับวิธีปกป้องกระดูกในระหว่างการใช้ยา
ประการที่ 7 ปัจจัยพันธุกรรมและเชื้อชาติ ถ้าครอบครัวของคุณมีคนที่เคยเป็นโรคกระดูกพรุนหรือกระดูกหัก ความเสี่ยงของคุณจะสูงขึ้น นอกจากนี้คนผิวขาวหรือผิวเหลือง เช่น คนไทย มักมีความหนาแน่นกระดูกต่ำกว่าคนผิวคล้ำ ทำให้ความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนสูงขึ้น แต่ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าพันธุกรรมจะเป็นอย่างไร คุณสามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี
คุณสังเกตหรือไม่ว่าตัวเองกำลังมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง การเคลื่อนไหวน้อย หลีกเลี่ยงแสงแดด หรือดื่มกาแฟมากเกินไป มาแชร์ในคอมเมนต์และบอกฉันว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัยอะไรเพื่อปกป้องกระดูก ข่าวดีคือ คุณสามารถป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด การป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ คือวิธีที่ดีที่สุดเพื่อรักษากระดูกให้แข็งแรง และใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉงจนถึงวัยชรา นี่คือ 5 ขั้นตอนที่ชัดเจน
ขั้นตอนที่ 1 เริ่มตั้งแต่อายุ 30 อย่ารอจนถึงวัยชราเพื่อสนใจกระดูก ตั้งแต่อายุ 30 ปี สร้างนิสัยเติมแคลเซียม ออกกำลังกาย และรับแสงแดด นี่คือช่วงที่คุณยังสามารถฝากแคลเซียมเข้าธนาคารกระดูก ได้ก่อนที่กระบวนการทำลายกระดูกจะครอบงำ ให้คำมั่นว่าจะดื่มนม1แก้ว หรือกินปลาตัวเล็ก1ส่วนทุกวันตั้งแต่วันนี้ ขั้นตอนที่ 2 สร้างวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉง ออกกำลังกายแบบรับน้ำหนัก เช่น เดินเร็ววิ่งเหยาะวิ่งเหยาะ กระโดดเชือกหรือโยคะ อย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ ถ้าคุณยุ่ง ลองเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์หรือทำสวน ซึ่งช่วยกระตุ้นกระดูกได้ ติดตามตารางการเคลื่อนไหวของคุณใน 1 สัปดาห์ ถ้าคุณออกกำลังกายน้อยกว่า 3 ครั้ง เพิ่มทันที
ขั้นตอนที่ 3 ปรับปรุงการกินอาหารให้เหมาะสม นอกจากอาหารที่อุดมด้วยแคลเซียม เติมสารอาหารที่สนับสนุนกระดูก เช่น แมกนีเซียมจากเมล็ดพืช ผักใบเขียว และโปรตีนจากเนื้อไม่ติดมัน ไข่ จำกัดอาหารจานด่วน อาหารแปรรูป และเครื่องดื่มอัดลม เพราะมันลดการดูดซึมแคลเซียม เปลี่ยนของว่างหนึ่งมื้อเป็นอัลมอนด์หนึ่งกำมือหรือโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยในสัปดาห์นี้ ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสุขภาพเป็นประจำ ตั้งแต่อายุ 40 ปี โดยเฉพาะผู้หญิง ตรวจความหนาแน่นกระดูกผ่านการทดสอบ DEXA เพื่อตรวจพบสัญญาณของโรคกระดูกพรุนตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าคุณมีความเสี่ยงสูงจากพันธุกรรมหรือโรค ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการเติมแคลเซียมหรือวิตามินดีในรูปแบบยา วางแผนตรวจสุขภาพทั่วไปในอีก 3 เดือนข้างหน้า และถามแพทย์เกี่ยวกับสถานะกระดูกของคุณ
ขั้นตอนที่ 5 สร้างแรงบันดาลใจให้ครอบครัว สุขภาพกระดูกไม่ใช่แค่สำหรับคุณ แต่รวมถึงคนที่คุณรัก สนับสนุนให้ลูกๆ กินแคลเซียมให้เพียงพอเพื่อพัฒนาความสูง และเตือนพ่อแม่ที่มีอายุมากให้เคลื่อนไหวเบาๆ รับแสงแดดเพื่อรักษากระดูกให้แข็งแรง ครอบครัวที่แข็งแรงเริ่มต้นจากความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ
เราท้าคุณให้ทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ตั้งแต่วันนี้เดิน 15 นาทีภายใต้แสงแดด หรือเพิ่มเมนูที่มีแคลเซียมในมื้อเย็น คุณกล้ารับความท้าทายนี้หรือไม่ มาเขียนในคอมเมนต์ว่า ฉันทำได้แล้ว และแชร์ความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณทำได้ต่อเนื่อง 7 วัน ฉันจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ ให้คุณในวิดีโอหน้า
การเดินทางเพื่อสำรวจแคลเซียมและโรคกระดูกพรุนของเราวันนี้ได้จบลงแล้ว แต่การเดินทางเพื่อปกป้องสุขภาพกระดูกของคุณเพิ่งเริ่มต้น จำไว้ว่ากระดูกที่แข็งแรงไม่เพียงช่วยให้คุณยืนหยัด แต่ยังเป็นรากฐานของชีวิตที่กระฉับกระเฉง มั่นใจ และเต็มไปด้วยพลัง อย่าปล่อยให้โรคกระดูกพรุนแย่งสุขภาพของคุณ หรือคนที่คุณรักไปอย่างเงียบๆ ตอนนี้ให้คำมั่นว่าจะเติมแคลเซียม ออกกำลังกาย และใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้น คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งโลก แค่ก้าวเล็กๆ ในแต่ละวันก็เพียงพอ
ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์เพื่อสนับสนุนฉัน แชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ให้ครอบครัวและเพื่อน และคอมเมนต์เพื่อเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่คุณจะเริ่มวันนี้ อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้า ซึ่งเราจะสำรวจเคล็ดลับการดูแลสุขภาพที่ใช้ได้จริงเพิ่มเติม มาร่วมกันสร้างชุมชนที่แข็งแรงขึ้น เริ่มจากตัวคุณ ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า